ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้안녕มะม่วงเปรี้ยวคุณกะวันนี้นะคะมะม่วงจะทำอะไรรู้ไหมคะอ่ะมานี่ก่อนหอมจังเลยทุเรียนนะคะเย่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 
อันนี้นะครับก็จะเป็น challenge ในการให้มะม่วงนะครับ ไป
ไข่มะม่วงนะคะ
ขายทุเรียนครับ
อ่าขอโทษขอโทษ
ครับจะขายได้ไหมแล้วก็มีลูกค้าหรือเปล่า ตามมาดูกันนะครับ
เย้ขอบคุณนะคะร้านตามยี่สิบนะคะ ที่อนนุชพัฒนาการนะคะ ใครอยากกินส้มตำมาที่นี่เลย
มะม่วงปอกเป็นไหมคะ
ก็คลีคลีทำแล้วก็ได้ค่ะได้
เคย
วันนี้นะคะขอโทษนะคะวันนี้ครั้งแรกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้พี่เมย์เป็นลูกค้าคนแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คนแรกเลยครับ
เพิ่มเชิงด้วยนะ
เอาสนใจไหมคะสนใจใช่ไหมคะแต่ว่าเพิ่งถึงแล้วยังไม่เตรียมเลยรอได้ไหมคะโอเคโอเค
อ่า
เอาคุณลูกค้านั่งก่อนนะคะเพราะว่า
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะมะม่วงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าคนแรกได
โอเคโอเคสบายสบายเพราะว่ายังไม่มาหนึ่งคนนะเขามีอะไรของใช่ไหมปกปกปกก็มีใช่ไหมลูกกินชอบกินทุเรียนไหมคะ
้ค่ะ ชอบค่ะ
อ๋อชอบอ๋อมะม่วงก็ชอบมากเลยค่ะอร่อยมาก
ค่ะ
โอ้ทางร้านนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เอื้อเฟื้อให้มากครับ
ร้านใจดีมากตามยี่สิบใช่ไหมคะตามยี่สิบ
ผู้ช่วยจะมาช่วยขายแล้วเหรอครับ ผู้ช่วยมาช่วยนะครับ โอ้โหผู้ช่วยเยอะเลยครับ
อ๋อมันเสียงไม่ค่อยดีเลยอ่ะโอ้อันนี้อันนี้แหละอันนี้อันนี้
อ๋อ
โอ้รู้เลยเหรอ
กัน
ดังปุ๊กปุ๊กอย่างนี้ใช่ใช่ไหม
รู้ดิ มีต้องปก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 เข้าใจไหม
โอ้ ฟังรู้เลยฮะโอ้
ม่วงค่ะต้องต้องกรีดดูเนื้อตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยค่ะ
เนาะป้าหนามันเอ้ยตรงนี้ยากนะเพราะอะไร
เพราะว่าตื่นเต้นหรือเปล่าครับ
พอที่บ้านพอที่บ้าน พอที่บ้านเป็นดั้งพื้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับนั่งพื้น เฮ้ยเนื้อ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ใครทุเรียนอยู่ <laughs> ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ยนี่มันผ่าเสียเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ รู้แค่แค่ให้ดูลองชิมไงไม่สวยไม่เป็นไรอันเนี้ยไม่ไม่ขายอ่ะอันนี้ไม่ขายเขาจะ
อ๋ออันนี้ไม่ขายอ่าโอเค อันนี้ไม่ขาย
ดูเล็กถ้าหากว่ามันสุกนี่อร่อยมากเลยเพราะว่าเปลือกบางมากเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่สุกเลยอ่ะใช่ไหมคะ
ต้องรออีกประมาณสัก
สามวันห้าวัน
ไม่ถึงค่ะมะม่วงไม่ถึงเพราะว่าอันนี้เขามีรสหวานแล้ว
โอ้
อืม
นี่อันนี้แหละอันนี้
อ๋อ
โอ้รู้เลยเหรอ
กัน
ดังปุ๊กปุ๊กอย่างนี้ใช่ใช่ไหม
รู้ดิ มีต้องปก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 เนี่ยงงอยู่
งงอยู่
ทำไมที่บ้านเราตัดเก่งเนาะออกไปข้างนอกไม่เก่งเลย
ใช่
กำลังใจของมะม่วงนะครับ กำลังใจนะครับ
โอ้ย
อ่ะ
โอ้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะลูกค้าครั้งแรกค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้มะม่วงนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะปลูกทุเรียนเรียน
สแกนเหรอ
ปลูกทุเรียน
ใช่
จะไปปลูกแล้วเหรอครับ
จะไปปลูกทุเรียน
ใช่
ปอกก่อนไหมครับ
ปอกโอเคปอกปอก
สองกิโล
นี่นะครับ ลูกค้าไม่มีแล้วนะครับ คุณจะต้องโปรโมทร้านนะครับ เขียนเลยครับ
ฉันภาษาไทยไม่เป็นอ่ะ
ให้ผู้ช่วยสอนเลยครับ
ยายๆนะเขียนเขียนให้ดูหน่อย
น้ำม่วงจะต้องมาโปรโมทร้านหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเงียบแล้ว คุณต้องเรียกลูกค้าเข้าร้านนะครับ
โอเค
จะเขียนนะครับ
two three
อะไรครับตัวอะไรครับเนี่ย รอเรือครับรอเรือ โอเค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 
ทุเรียนขายทุเรียนนะคะ ฮะอ๋อทำไมคะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ลูกค้าสวัสดีค่ะขายทุเรียนอยู่ค่ะ ขายทุเรียนนะคะ เขาคิดว่านี่อะไรอะเขียนว่า มานี่มานี่ดูก็ได้ค่ะไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ
สู้เพื่อลูกนะครับ อันนี้ต้องขายให้หม้ดเพื่อลูกนะครับ
โอ อาจริงเหรอคะ
ครับ
นี่ใครแล้วก็ ซื้อพ่อลูกอะไรของแรกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ฉันอะตอนนี้ไม่อยากขายแล้วอยากกินส้มตำเลยอ่ะ
อยากกินส้มตำแล้ว
หอมจังเลยอ่ะยังไงดีอ่ะ ขายทุเรียนอยู่ค่ะ สนใจไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ มาดูก่อนได้ค่ะทุเรียนยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุกต้องรอสองสามวันค่ะ แล้วก็ต้องปลูกเองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ
อ่า
ครับ
โอ้พี่ว่านไปด้วย
ลู กค้าอยากช่วยเหรอครับ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
เถียงเถียง
ค่ะ
ได้ครับได้
ค่ะ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวยสวยหน่อยดิ
ต้องขอขอบคุณลูกค้ารายที่สองนี่นะครับผม ครับผมลูกค้าหรือเหยื่อไม่รู้ครับฮะ
ขอบคุณนะคะ
ก่อนฟ้ามืดนะครับ คุณต้องขายให้หมดนะครับ
ค่ะ
ก่อนฟ้ามืด ฮะ
โอเค
นะครับ ลูกค้ารายที่สามนะครับสองลูกเหรอครับ
สองลูกค่ะ
โอ้ขายได้สองลูกเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยลูกค้าใจดีมากเลยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากมากค่ะ
ขายของลำบากนะ
ใช่ก็ไม่มีทุกทุกที่ไม่มีฟรีเลยอ่ะต้องพยายาม
ทุกคนต้อง ทุกคนต้องสู้ชีวิตนะ
ใช่ต้องสู้ชีวิตนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สนใจไหมคะ ใช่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 ให้ดูแล้วก็ คุยกินแล้วค่ะอร่อยมากจริงๆค่ะ
ดูเป็นไหมครับ อันไหนนกหยิบอันไหนหนอนหมอนทองครับ อ๋อเหรอครับ
นี่หมอนทอง
อ๋อนี่หมอนทอง
ไข่ไข่ทุเรียนอยู่
ใช่ครับผม
อ่าอ๋อเขาดู
ไข่ทุเรียนไข่ทุเรียนอยู่แต่มาที่นี่ทำไม
งั้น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 
ไข่ทุเรียน
ไม่
นี่นี่เขาไม่ใช่ลูกค้าเขามานี่อะไรอ่ะแบบเนี้ย
อ๋อ
เรียกเลย เอาเอาลูกนึง
เอาทำไมคะขายทุเรียนอยู่ทำไมซื้อคะ
<laughs> จะเอาอยากอยากอยากลองเอาไปกินเถอะ
โอ้จริงเหรอคะโอ้ยขอบคุณมากมากเลยอ่ะ
อยากดีอ่าของดีไง
อ่าทุเรียนแก่แก่ดี
ใช่
อ่าของดี
โอเคดีแบบเนี้ยดี
ครับผม
ก็ดูว่าอันไหนดีก็ยังไงคะดูยังไงคะ
อ่า มีคนมาสอนด้วยนะครับ
ดูดูหนาม
ดูน้ำ
ดูขั้ว
ดูคั่ว
อ่า ครับ ดูหนามดูขั้วดูร่องภู
โอ
อ่าทุเรียน
้ โอ้คุณครู
คุณครู คุณครู
รู้แล้ว
อันนี้ยังยังยังไม่สุก
ก็ไข่ทุเรียนที่ไหนคะ
ขายอยู่ประจวบครับ
อ๋ออยู่ประจวบ
ครับผม
ทุเรียนดีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาดูเก่งนะครับ
เขารู้ว่าคืออันไหนคือดีอันไหนอร่อยอ่ะ
อ่า
ลูกค้าเองช่วงนี้ลูกค้าทำเอง
เอ๊ะสามโล
สามโลอ่ะ
สามโลพอดี
โอ้อ๋อสามโลแล้วเท่าไหร่นะ
แม่ค้า
อ๋อแต่ว่ารู้สึกว่าไม่อยากขายไม่ไม่ถึงว่ารู้สึกว่าอยากลดลดราคาโอ้มันขายทุเรียนเหมือนกันอยู่อ่ะก็เหมือนเพื่อนกัน
อ๋อแพงไหมครับที่นี่แพงไหมครับ
เอาถูกครับถูกครับราคานี้ถูกครับใช่ครับ
ถูกค่ะถูกใช่ไหมคะ
ถูก
ใช่ไงยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อะไรอะไรยี่สิบ
โลยี่สิบบาท
อะไรร้อนยี่สิบบาท โอ้โห เป็นพระคุณมาก โอเค
โอเคห้าสิบบาท เข้าใจค่ะนี่ยากมากขายทุเรียน อ๋อโอเคแล้วเท่าไหร่นะสามสามโล สี่ร้อยห้าสิบบาทโอเคสี่ร้อยค่ะ
โอเคครับผมครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ระวังนะคะโอเค
ครับ
นี่นะครับ ผู้มีอุปการะคุณคนรายที่สี่นะครับ หรือว่าเหยื่อของเรานั่นเองครับ นะครับ
ไอ้ลูก โอ้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีน้ำด้วยอะไร
อะไรครับเนี่ย เพิ่งขายไปห้าลูกเอง
ไม่ใช่ไม่มีน้ำด้วยกันเชียงก็ไม่มีแล้ว ไงไม่ให้น้ำด้วยแล้วก็มีภรรยาอยากขายทุเรียนแบบนี้ไม่ดีนิสัยไม่ดีเข้าใจไหม ก็กลับมาเลยค่ะ อ๋อกลับมาเลยที่นี่ค่ะ เนี่ยซื้อ ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว ครับ ไปแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว ใครทุเรียนใครทุเรียนใครทุเรียนไม่สนใจเลย ชีวิตนะคะจริงๆยากนะคะต้องสู้นะคะก็ ไม่มีอะไรฟรีชีวิตเลยต้องพยายาม ต้องพยายาม ก็อย่าเสียใจก็ลงแล้วก็ต้องพยายามขึ้นมาลงตกแล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องร้องไห้ขึ้นมาอีกแล้ว
ก็คือ อ๋อ อย่าท้อนะครับ ขายไม่หมดคุณก็จะไม่กลับบ้านใช่ไหมครับ
กลับไปสิ
<laughs>
กูรู้ไหมต้องคุณตัวเองดูแลตัวเองก็จะได้
โอ้โห
ชีวิตอะสู้ได้เข้าใจไหมก็ต้องอะแข็งแรงก่อนก็กินข้าวเยอะๆแล้วก็จะได้ขายก็เยอะๆได้ไง
โอ้
มานี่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  เนี่ยสุกแล้วกินอร่อยมากเลยค่ะมะม่วงกินแล้วใส่ถุงนะคะใส่ถุง
โอ้ คุยเก่งด้วยนะเป็นขายด้วยครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นทุเรียนไหม ฮะ เปลี่ยนชื่อเป็นทุเรียน โอ้ใจดีขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับใช่ไหมว่าหาเงินมันยากอะครับรู้ใช่ไหมครับ ก็ต้องรอนะครับ จะไปช่วยขายเหรอครับ
เออจะไปช่วยขายจะไปตะโกน
ช่วยขายใช่ไหม เอจ้ะ
ทุเรียนครับทุเรียนครับ
ขายทุเรียนครับ
ขายทุเรียนครับมากันแล้วครับเย้
มาเร็ว
มาเย้ แล้วแล้วครับปะครับอาปังครับ
ใช่ค่ะมะม่วงขายทุเรียนอยู่ค่ะ แค่ถ่ายรูปกับสามี ถ่ายอยู่ถ่ายสามีอยู่ ถ่ายรูปกับสามีเลยถ่ายรูปกับสามี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้พี่อ้วน ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูป
เหยื่อของเราครับผม
โอ้โห มองตั้งนาน
ไม่เขานึกว่าแจกฟรีเมื่อกี้
เขานึกว่าแจกฟรี
เดี๋ยวจะโชว์ป้ายขึ้นค่ะ
เขานึกว่าให้ฟรี
ให้โอ้
พี่มะม่วง
ชีไม่มีฟรีเลยค่ะ
ไม่มีฟรีเลย
ใช่
วันนี้เห็น ไม่ต้องเป่าเดี๋ยวหนูเอาไปส่ง
ทำทำได้ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ว้าเก่งอะค่ะ
เพราะถ้าทำได้ไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ครับ
ใช่ก็ไม่มีครั้งแรกค่ะ
อ๋อที่แวะมาคือคิดว่าแจกฟรีนะครับ
โอ้แล้วมาอยู่ใกล้ๆไว้นะครับ
นะครับ
감사합니다 มันมีอะไร โอ้เก็บไม่เอาละ
อะไรครับ
ไม่เอา
ไม่ได้
ตอนนี้หิวน้ำหนึ่งสองหิวข้าวสามลูกลำบากโอเคโอเคโอเคอ๋อ อ๋อรู้ว่ารู้ว่าบอกมาลูกใครค่ะ
ลูกค้ามา
ตอนนี้
มามาบอกลูกค้ามาลูกค้ามา ต้องขายอีกใช่ไหมลูกฮะต้องขายอีกใช่ไหมครับ
พี่สายเอามาช่วยหน่อยดิ
เอ้ยเอามาเขาเหนื่อยแล้วเอามาบอกพอแล้ว
จังเลยอ่ะ
มีบริการ เดลิเวอรี่ ด้วยนะ
ตัดเลยมาเลยยังไม่กินข้าวเลย
เขามี
สวัสดีค่ะ กินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะนี่อยากกิน คนเยอะมากจริง คนเยอะมากเนี่ย ร้านอ่ะ อยู่ดีมาก มามาวันนี้นะคะลองขายทุเรียนแล้วแต่ว่ายังไม่ขายหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามาม่าก็ เหนื่อยมากนะคะทุกคนนะคะกำลังใจให้สู้ๆด้วยนะคะชีวิตเหมือนยากมากหาทางหา
เงินเงินหายาก
หางานยากมากเลยนะคะทุกคนสู้ๆนะคะ ก็มะม่วงไม่ไหวแล้วนะคะขอพักก่อนนะคะ โอเคโอเคมะม่วง